ตึ๊ดตึ๊ด
ชาร์จบ้างดีหนู ขอบคุณครับ อยากชาร์จมานานแล้ว ชาร์จหน้า
หนึ่งหันหลัง
เงา
อะ
หันหลังแล้วตรงไปตรงตรงตรง
What
อ่ะอย่าอย่าเพิ่งเข้า
ตรงมาเหรอ
ยานดิ
the heck is this
ตรงเออตรงตรงเลี้ยวซ้าย
พี่ชุดผมเปลี่ยนวะ
เปลี่ยน
ฮะเปลี่ยน
โย่เนี่ย
เป็นไงอ่ะ
มาเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเสื้อตัวนี้ปะตรงเนี้ยทุกคน มีใครเห็นบ้างอะเห็นปะ
ฮะ ฮะ
กูไม่เห็นนะ
เย็ดเค
อะอะไรนี่
ใช่ไหมสิ่งมหัศจรรย์
อะไรนี่
อ๋อมองสูตรมันบั๊กเพราะว่ามันยังไม่อัปเดต
เฮ้ย
แต่เออ
What the heck
ไปไปไปกัน
ไปไปไปเดี๋ยวหมดเวลา
Let's go
ทำงานทำงาน โอ้โหเหี้ย
สภาพเลือด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปลองกัน
ลงทางกับยาน
โอ้
อ๋อได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วก็เฮียแล้วไปแล้วก็เฮียแล้ว
ซีหนึ่ง ซีหนึ่งซีหนึ่งซีหนึ่งเปิดก่อนเปิดเดินซีหนึ่งซีหนึ่งเปิดก่อน
มึงสองตัวเฮีย
มีข่าวดีเว้ย สภาพอากาศทุกยาทุกดาวเหรอเพื่อนไปดาวไหนดีเลือกเอา
ว้าว
เล่นไปเล่นไปเล่น
ไหน
นั่นข่าวดีหรือข่าวร้าย
โอ้ my god เฮีย
พี่ทิวดูให้หน่อยพี่ทิว อ่าทำไมอ่ะชิโชไม่มีอะไร ไม่อะไรแดงๆทางขวาวะชิโช
ใครมาก็มาตัวใครตัวมันกูไปเลยไอ้เฮีย แมงมุมตัวบักเอกไอ้เฮีย
อ๋อได้ไปดูแล้วนะมั้ง
โอ้ชิแมงมุมมันไล่แมงมุมไล่แมงมุม
อ่าเจน โอเค
แหม
เอ้ยไปหลอดกู อยู่พอกูโดนเกาะหัวปุ๊บกูออกมาปุ๊บมันหายไปหมดเลย
ใช่ใช่มันหายของมัน drop ไว้เพื่อนมึงต้องไปเก็บใหม่
โอ้ no
เวลามึงโดนเกาะของมันจะ drop ตัวถูกตัว
โอ้
ชิโชกลับมาเลยชิโชกลับมาเลย ที่ไรแป๊บแมนที
Shokun กลับมาแล้วอะ
ปิดประตูปิดประตู
โดดลงเลย
Yeah let's go
ไม่มีของให้กูถือเลย
อ๋อได้ละ Hey boogie boogie bang bang let's go baby baby boom boom สวัสดีครับไอ้เหี้ยใครใครไม่ขายเลเซอร์มึงทำได้ลงคอมีคนไม่ยอมขายเลเซอร์ไอ้เหี้ย นี่รวยรวย อะไรของพี่เนี่ย อ้าว มึง ไก ถามจริง
อืมโดนขังแล้วมั้ง
โอ้ชิตเพื่อน
มาทางนี้ไหม
เอ่ม
ตรงนี้ไหมไปได้ไหม
เอ่อแมงมุมเพื่อน มันปล่อยใยเต็มเลย
อืม
มันวางใยงี้แล้วกูจะไปไงลูก
ฮัลโหล
แล้วกูจะไปไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่ไม่มึงไม่ทำ work ไอ้เหี้ย
<laughs> แมงมุมถูก
ไอ้เหี้ย
What the heck โอ้ no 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 wait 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 wait
พยายามกอดราวบันไดอ่ะกอดราวบันไดแล้ววิ่งวิ่งวิ่งข้ามหัวมันดิ
yeah รอดแล้ว
เฮ้ย นะ
มันไม่มีที่ปิดอะเพื่อน โอ้
เดี๋ยวเขาว่าบอก
กูไปกูไป กูดับกูดับ เฮบูกิบูกิแบมแบม
เข้าปกติเถอะ
ครับ
let's go บ้ากิบ้ากิบู กิแบมแบม let's go บ้า
เฮ้ยเอาด้วยดี กว่า
ไป
กิบ้า
น่าสนุก
ไปไปเรา
กิบูบู ไอสัตว์ โอ้โห กู กูขอร้อง Help please พี่ดิว ไอ้ซานใครก็ได้ช่วยกูด้วย ไม่ใครดูกูเลย โอ้ขอร้อง โอ้โห เออ
โชว์โชว์โชว์อันนี้โชว์ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไม่มีใครดูกูเลยอ่ะ กูก็เดินไม่ได้อ่ะ
ทางขวามืออะทางเลี้ยวขวามันจะมีอยู่ตัว
แบ็คเคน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 โบแบ็คเคน ไอสัตว์พ่อมึงใครวะ
โทษโทษโทษ
ว่า
พ่อมึงไงสัตว์
ไอ้กายไม่ใช่กู
กา
กูไม่ได้
คั่ว
ระวังมอนระวังระเบิด พี่ชิว
มาเดี๋ยวกูกูใส่แล้วกูไปที
ไอ้ชิว
เราเรากำลังถือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เว้ย
ลองคลิกขวาดู
มันเป็นอนาคตของชาติ เราจะเป็นคนทำหน้าที่นี้เองกูแบก
ตุ๊กตาไม้
อ่า
มาทั้งชีวิต
มันคืออะไร
เอานี่ไป
คนคนถือ shotgun เว้ยถ้ามึงฆ่าได้มึง
เออ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ได้ถือ shotgun
โอ้โห
กูแบกมาทั้งชีวิตเว้ย
สุดยอดเพื่อนสุดยอดเก่งมาก
แม่งมาทางรถเข็นเลย
เหมือนกัน
หาทางกลับ
อ๋อ
โอ
มอนข้างหน้ามอน้ข้างหน้า
แบ็คเคนจริงด้วย
อะไรผ่านโชว์ไปอ่ะ
โอ้เฮีย
มาตามไล่มาตามล่าโชว์อ่ะ
โชว์โดนเหรอ ระวังหน้าดูดีๆดูดีๆ ดูดี
อืม
ตับได้ไหม ข้างหน้ามีสองตัวสองตัว
ๆข้างหน้ามีสองตัว
อืมข้างหน้ามี
อาจจะไปแค่นี้
มันมีตัวตัวหางกระดิ่งสองตัวข้างหน้า
ออกไงได้บ้างออกไงได้บ้าง ทางออกอยู่ไหนวะ
ไม่รู้แป๊บนึง ทางนี้ปะจำได้ว่า
มีดักมุมซ้ายทางนั้น
โอ้ fuck you
ถอย โชว์โชว์โชว์ถอยมามาก
อ่า
ถอยถอยถอยโชว์
Oh my god.
พี่ โอเค
ซ้ายข้างหน้าซ้ายข้างหน้า
หาทางออกให้ผมหน่อยได้ปะ
หาไม่เจอพี่จำไม่ได้
เดี๋ยว
ค่อยๆนะระวังมอนด้วยทิ้งรถเข็นไปกัน
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูหาทางเอง
กายรถเข็นกู
ไอ้เหี้ย เกมบั๊กไอ้สัตว์
รถเข็นในโชว์ล่ะ
รถเข็น
ทิ้งเถอะไม่งั้นกายวิ่งไม่ทันหรอก
ไม่ไม่งั้นไม่งั้นผมตายนะถ้าถ้าเอารถเข็นเมื่อกี้
ไม่รถเข็น
ไม่นะรถเข็น
รถเข็น
คือคือแม่งอยู่หน้า
ไปเถอะ
รถเข็นกู
แต่ข้างไงวะ ไม่มีป้ายอ่ะ
ไอ้กาย
มีป้ายราคาอยู่นะ
โอ้ยเอ้ย ไอ้
ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้
อ๋อแมนโอเค ลาก่อนนะกาย
กายเดินมาเลย
อะไรอ่ะกายมันกระโดดข้ามมาเลยเฮียมันกระจอกจะตายโอ้
อ้าวไอ้กายตาย
โอ้ชิต bro
โอ้
bro
เอ่มไม่มีเฮียอะไรขอบใจ
ห้องนั้นตันนะครับไม่มีอะไร ตรงกายมีของแต่มีมอน
จิปปี้จิปปี้จับ
ใช่แมงมุมไว้ตรงนั้น แมงมุมมี แล้วกายก็จะโดนมอนแย่งของฆ่าตายข้างหน้ามีของที่ขวา
อันเดียวเอง
น่าจะทางตันนะมีมอนตามหลังมา
เออขอร้องกูขอร้อง
ถอยถอย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์เอ้ย
ไปคู่เลยเยี่ยมพี่ ไปคู่เลย
กูขอร้องไอ้
นั่นน่ะพี่สเปกเตียดเกย์
ไอ้เหี้ยอะไรวะนั่นนะ
แล้วก็เออมีมอนไม่รู้ตัวอะไรมาแล้วข้างหลัง
โอ้ โอ้ เรียบร้อย
เรียบร้อย
หัวจะปิงแดกเข้าไปครับ
อีกศพหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ไปเลยพี่ทิว
แบมแบม
ไปไอ้เหี้ยไปดิเพื่อนมึงตายหมดแล้วโว้
กูไม่กล้าออกจากยานแล้ว
แบบแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้หรอ ไม่ใช่ทางนี้
ทางนี้ก็ได้หรือเปล่า
เอ้ยมีของอีกชิ้นว่ะแต่ถือไม่ได้ละ
เอ้ย มีมีของเก็บได้อยู่
โอเค
โอเคฟูลละฟูลละ
กูมีแว่นขยายฮะ เอ้ยรอดปลอดภัยเว้ย
เฮ้ยรอบนี้ได้ของเยอะดี สวยๆอะบอกเลย
สวยครับรอดปลอดภัยครับ
ตรงไกลๆของ
รอดปลอดภัยครับผมจังหวะนี้ เออ สบายเลยกูรอบนี้
รู้ต่อ
อย่างเยอะรอบนี้
รู้ต่อรู้ต่อครับรู้ต่อครับ
โชว์แม่งเป็นหน้ากากขาวแล้วแม่งบางทีน่ากลัว
เยี่ยมไปว่าน่าจะเป็น คิดว่า เอา เอา
โชว์โดนแดกไปแล้ว
มีอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา หัวใช่ หัวใช่
วายกู
หน้ากากหน้ากากใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
สองตัวสองตัว
พี่ทิวโชว์โชว์โดนเจ้าป่าเลย เฮ้ย ใคร กาย
ตายนี่แหละ ซันไม่รู้มึงรู้ไหมว่ามึงทำอะไรไว้อะ
ว้าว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 สุดสุดสุด ขอบคุณ กาย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูโดนตัวเนี้ยแหละไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่กำลังคือตอนกำลังเดินถึงเว้ยไม่คุยเรื่องหน้ากากกับโชว์เว้ยว่าเอ้ยโชว์หน้ากากโชว์แม่งน่ากลัวชิบหายเลยกำลังจะเปิดประตูเข้าไปเว้ยแม่งแม่งโผล่ออกมาเว้ยแล้วก็สวบโชว์เข้าไปเว้ย
มึงวางเดี๋ยวนี้เลย
อ่า
ก่อนที่กูจะสั่งซื้อโชเวลมาฟาดหน้ามึง ไอ้เหี้ยหัวใจกูแทบจะวายตาย
สิ่งนี้ควรจะมีติดตัวไว้
เต็ม ฮะ ใกล้หาย
แต่ว่าทำไมกายตายวะสัตว์
เอ้ามันตายเหรอ
ไม่ไม่ตาย
ฮะ
ไม่ตายนี่
ไม่แต่เราไม่เห็นกายนะเว้ย นั่น
โอ้ไอ้กู
โง่เอ้ย
เมื่อกี้
โอ้มันใส่กากากไอ้ควาย ขายแม่งไหมพี่เปลืองตังค์
ลาก่อน
ขาย
เอาไปขายไป
เออไปขายไรประโยชน์ไอ้เหี้ย
ขาย
ขายแม่ง
ใส่หน้ากากว่าอยู่เห็นอะไรของเก็บแต่ไอเก็บกับตัวไว้
เอาหน้ากากมาก่อนได้ป่าวะเอาหน้ากากมาก่อนได้ แต่ไม่ทันละ
ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ได้
ไปเถอะมาเถอะมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันนั่น
เดี๋ยวหน้ากากกูห้าสิบบาทเลย
หน้ากากห้าสิบบาทแม่งเหลือห้าบาทไอ้เหี้ย ไอ้เอ้ย ไอ้เหี้ย หน้ากากห้าสิบบาทกู